เลย
เอ๊ะมันไปไป
ไม่ไหวอยู่บ่โอ้ ขอโทษ อืม โอ้ขอบคุณครับผม อือหือ อ้าวมีอยู่เหรอครับ
ตั้งนานแล้วใบน้อยกินเป็นปะ
ไม่เคยกิน
ใบน้อยส่วนมากคนอีสานจะกินกันนะใบน้อย
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ
เขาใส่น้ำปลาไง
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาดูครับผม
โอ้โหตรงนี้ที่บ้านมี ต้นนี้มันยังมันยังไม่ได้ปีแรกได้ผล
ครับ โอ้ อ้าว พื้นทำไมเป็นอย่างนี้ครับผม โอ้ นี่ครับ
อะไร
พื้นนะครับ
อ๋อเอามาทำให้แม่เขาเข็นรถมาเข็นรถมา
โอ้
ไม้ดีๆนั่นนะ
ดีดีครับหนาด้วย
เขาซื้อที่นู่นที่ร้านไหมเหรอ
ไม่ใช่ชุดนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยว